สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนการหาโซลต่อสู้สีส้ม แล้วก็ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าตัวละครไหนควรใช้โซลสีส้มแบบไหนนะ หรือไม่ก็แบบโซลไหนควรใช้กับตัวละครแบบไหนนะวันนี้จะมาชมกัน เอาเรื่องแรกก่อนก็คือการหาโซลต่อสู้สีส้ม มันจะเป็นสีส้มนะ ในเกมมันจะเขียนว่าสีส้มนะ ไม่ใช่สีทอง แต่กรอบมันจะเป็นสีทองแหละ แต่ว่าในเกมอ่ะมันเขียนว่าเป็นสีส้ม อ่ะ อันแรก สำหรับการหาโซนะ ก็คือเราเข้ามาที่ร้านค้าหน่วย อันนี้จะเป็นของกิลเป็นแต้มกิลนี่ มันจะมีให้แลกด้วยแต้ม 120,000 แต้ม แล้วถ้าเรา ไม่อยากได้อันนี้เราสามารถมากด refresh ได้ ก็คือครั้งละ 500 แต่ครั้งถัดไปไม่รู้มันจะแพงขึ้นไหมนะ แต่ว่าถ้าเราไม่รีเพราะแต้มเราไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันจะมีเวลาให้ว่ากี่ชั่วโมงมันถึงจะรีให้เราฟรีนะ ซึ่งอันนี้ของผมก็ไม่ได้อยากได้นี้หรอก แต่ว่าเราก็รอแต้มให้มันถึงก่อนแล้วกันนะ ถ้ามันถึงเดี๋ยวเราก็น่าจะแลก ถ้ามันเป็นอันอื่นนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่เอาอยู่แล้ว ก็เก็บแต้มไปก่อน อันนี้จะได้จากการ บริจาคกิลกับเขาเรียกอะไร เปิดไอเซนอ่ะ มันถึงจะได้แต้มอันนี้นะ นี่ก็จะเป็นอันนี้สำหรับอันแรก ต่อไปอันที่2 อันนี้เป็นกิจกรรม ศึกเคมปาจิ อันนี้จะเปิดตอนเลเวล 40 กับเซิร์ฟเวอร์นั้นเปิดครบ 8 วันแล้ว เปิดครบ 8 วันกับเลเวลเรา 40 ถึงจะเปิดกิจกรรมนี้ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูด้วยสำหรับกิจกรรมอันนี้นะ ผมเหลือรอบเอาไว้ให้ดูอยู่ ซึ่งกิจกรรมอันนี้จะมีให้แลกเป็นแบบเขาเรียกอะไรอาวุธเฉพาะของตัวละคร แล้วก็มีเสียตัวละคร แล้วก็เป็นโซต่อสู้สีส้ม แล้วก็เป็นไอ้ข้างล่างจะเป็นตำรากับเป็นแสงอะไรพวกนี้นะ จะเป็นประมาณนี้ไอ้อันเนี้ยก็ต้องใช้แต้ม 120,000 เหมือนกันสำหรับโซสีส้มนะ จะพูดเป็นสีทองตลอดเลย โซสีส้มใช้ 120,000 เหมือนกัน แต่อันเนี้ยผมว่ามันค่อนข้าง หายากกว่าไอ้ร้านค้าหน่วยอีกนะ ซึ่งอันนี้มันผมก็เพิ่งเล่นไปวันแรกแหละ มันก็จะได้น้อยหน่อย ซึ่งอันนี้อีกนานกว่าเราจะได้ นี่เป็นร้านค้าหัวใจไม่มี แล้วต่อไปอีกอันนึงก็คือการสุ่มจากกาชาปอง อันนี้มันก็จะมีโอกาสได้ โซต่อสู้สีส้มเหมือนกัน ซึ่งเรทมันจะอยู่ที่ 1% นะสำหรับโซสีส้ม นี่ก็จะเป็นอันนี้ ใครคิดว่าดวงดีก็มาสุ่มนี้ได้ เดี๋ยวก่อนที่จะไปบอกว่าอันไหนใช้กับตัวไหน เดี๋ยวผมจะไป เล่นในกิจกรรมอันใหม่ที่ผมบอกนะเวล 40 นี่จะเป็นอันนี้เคมปาจิศึกแย่งชิง อันนี้ กิจกรรมนี้ศึกแย่งชิงหรือเรียกอันนึงก็คือเป็นกิจกรรม 1-1 นะ ก็คือมันจะให้เราเลือกตัวละครมา 1-1 มาสู้กัน ซึ่งตอนแรกที่เราเจอ rank ต่ำๆอย่างเงี้ย มันจะเจอกับบอทก่อน ซึ่งของผมนี่น่าจะเป็น rank ที่2 rank แรกจะเป็นบอลต่อไปก็มาเป็น silver ซึ่งแต้มที่เราจะได้เขาเรียกอะไรไอ้แต้มเป็นเขียวๆเนี่ยจะดูจากข้างล่างนี้ อันนี้มันจะเขียนว่า 26 ต่อชั่วโมงนี่ผมขึ้นมาเป็น rank silver เนี่ยมันถึงจะได้ 26 ต่อชั่วโมง แล้วเราก็มากดรับเอา ตอนนี้ของผมได้อยู่ 206 เต็มที่ 3,000 เราก็ต้องมากดรับอันนี้เรื่อย ยิ่งเรา rank สูงมันก็จะได้ เยอะขึ้นนะของ ถ้าอย่างอันเนี้ยที่เป็นบอทที่ rank 1อย่างเงี้ยมันจะได้130ต่อชั่วโมง มันทำให้เราแลกของได้ดีขึ้นนะ ไปเดี๋ยวมา test ให้ดูก่อน ผมน่าจะเหลือประมาณ3รอบมั้ง <laughs> ซื้อมาแยกนะ เนี่ยดูชื่อง่ายๆเลยมันจะเขียนเนี่ย robot 38004อันนี้คือบอทชัวร์ๆพลังมันจะอยู่ที่ 3,300 เราก็เลือกตัวละครของเรามาตีได้นะ อย่างของผมเนี่ยตอนตีมาประมาณ 7-8 รอบแรกเนี่ยผมก็เอาตัวละครพลังแบบเยอะกว่ามันอ่ะ เราไม่ต้องเอาแบบตัวละครหลักๆเราอย่างเงี้ยหลัก 20,000 เงี้ยไปตีกับ 3,000 มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ อย่างเนี้ยของมัน 3,300 ผมก็เอาเนี่ยอ่ะมันชื่ออะไรนะจินตะใช่ไหม 6,600 แค่นี้ก็ชนะแล้วเราเพราะยังไงมันก็เป็นบอทนะ ถ้าเจอกับคนก็อีกเรื่องหนึ่งนะ นี่ก็ตีไป อันนี้ ถ้าใครขี้เกียจดูก็กด skip ข้ามไป ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น Silver 7แล้ว ตีไปเรื่อยๆ เนี่ย 3,400 บอทมันก็จะเก่งขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยนะ แล้วก็เอาเนี่ยเอา 8,700 ก็พอละ ยังไงก็เจอบอทอยู่แล้วนะ วันหนึ่งมันน่าจะไม่ให้เอาตัวซ้ำมั้งอันนี้ ถ้าจากที่ดู เพราะว่าตัวไหนใช้ไปแล้วมันก็จะคัดออกคัดออกให้เรา เนี่ยอย่างเมื่อกี้เอาหมดแล้ว โอ้เวรกรรมหมดแล้ว <laughs> ก็หมดแล้วนะสำหรับอันนี้ เดี๋ยวกดขอรับก่อนนี่ก็จะได้206แต้มตอนนี้จะมี266เราต้องการทั้งหมด 120,000นะถึงจะได้นะ สิ่งที่ผมจะแลกก็คือผมจะแลกเป็นโซต่อสู้สีส้มก่อน ถ้าเจออันดีๆผมจะแลกมาไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถสลับเปลี่ยนกับตัวละครอื่นได้นะ สมมติตัวนี้เรา ตัวใหม่มาอย่างเงี้ย เป็น meta ใหม่มา แล้วก็ถอดจากตัวเก่าไปให้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอันที่แบบสามารถถอดไปไหนมาไหนได้อยู่แล้ว มันคุ้มกว่านะ ถ้าอย่างเราแลกเศษตัวละครแดงอย่างเงี้ย บางทีมันตก meta แล้ว หรือไม่ก็ ถ้ามันตก meta แล้วมันก็จะไม่ค่อยเก่งแล้วเท่าไหร่ ก็คือตัวใหม่มันจะเก่งกว่า หรือไม่ก็แบบบางตัวละครที่แบบไว้ตีบอสไว้ทำอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะเก่งแล้วก็อันนั้นแลกไว้ได้ก็อีกเรื่องนึงนะ ส่วนถ้าใครจะแลกเป็นอาวุธ สำหรับอาวุธเฉพาะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่า เราปั้นตัวไหนสุด หรือว่ามันมีอันไหนมาให้แลกเราก็เอาของอันนั้น ส่วนอันล่างนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัยว่าเราจะปั้นเยอะน้อยแค่ไหนแล้วก็แลกไปสำหรับอันนี้ก็จะจบไปสำหรับการหา เขาเรียกอะไรโซต่อสู้สีส้มสำหรับ สายฟรีสายที่แบบเติมน้อยสามารถหาได้ หรือไม่ก็จากกิจกรรมต่างๆ อย่างกิจกรรมเติมเงินอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ กิจกรรมเติมเงิน เนี่ยจำกัดเวลาเติม825มันจะได้เป็นสุ่ม มันสุ่มอ่ะถ้า อันนี้สุ่มเป็นสีม่วง ถ้ามันให้เลือกอ่ะผมก็จะ เติมอยู่เนี่ยอันเนี้ยนะแพ็กสุ่ม ถ้ามันให้เนี่ยถ้าเติม1,600กว่าเนี่ยแล้วมันให้เลือกได้อ่ะนะผมเอาอยู่แต่อันเนี้ยมันสุ่มไงผมเลยไม่เอาผมกลัวมันจะได้แบบอันป้องกันเนี่ยถ้าได้อันที่แบบป้องกันห่วยๆอย่างเงี้ยมาก็คือแบบเราก็เสียเงินไปฟรีซึ่งมันไม่คุ้มไอ้พวกเนี้ยผมก็เลยจะผ่านไปนะ อันนี้คือสำหรับกิจกรรมสายเติมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมแบบอีเวนต์นะอีเวนต์ที่แบบ มาสลับสับเปลี่ยนไปเงี้ยก็จะมี อย่างตอนนี้มันจะเป็นกิจกรรมชายหาดของงินเนาะมันจะมีแลกเปลี่ยนก็คือเนี่ยจะมีให้แลก ใช้50หอย ใช้50เปลือกหอยสามารถแลกได้อันเนี้ย ถ้าใคร มีหยกมีอะไรพอมันก็น่าเอาอยู่เพราะว่ามันสามารถเลือกได้ ซึ่ง ในเซต6ชิ้นน่ะมันจะมีอันนี้ที่ดีที่สุดนี่เป็นโซต่อสู้ทำร้ายก็คือจะเพิ่ม Attack 450 อัตราคี 4% แล้วก็คี damage อีก 4.95% อันนี้คือดีอันต่อไปอันนี้จะเป็นเหมาะกับสายแท้งอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเอานี่เดี๋ยวเราค่อยไปรวบเอาตอนหลังอีกทีนึงนะว่าไหนเหมาะกับตัวไหนส่วนอันนี้แพ็คที่2อันนี้จะเป็นเพิ่มhit effect อันนี้เพิ่มบล็อก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มอัตราคีกับคี damage อะไรประมาณนี้ ต่อไป เนี่ยอันนี้จะมีอาวุธ UR ด้วยสำหรับใครที่แบบ รอตัวอะไรเนี่ยมีปูยามะมีอะไรแต่พวกนี้มันต้องปลดเนื้อเรื่องนะถึงจะได้ ต่อไปจะเป็น เขาเรียกอะไรวะความสามารถของแต่ละอันนะว่าอันไหนเหมาะกับตัวละครไหนอันนี้ก็ผมจะเทียบเป็น ระดับไม่ใช่ระดับสิผมจะเทียบเป็นตัวละครปัจจุบันที่มีอยู่ของเซิร์ฟไทยตอนนี้นะยังไม่เทียบกับตัวละครใหม่ๆที่จะเข้าถ้าตัวละครใหม่ๆเข้ามามันก็จะมีอะไรสับเปลี่ยนได้นิดหน่อย มาสำหรับอันแรกเป็นโซต่อสู้ตรึงตานะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ก็คือเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง 450 บวก 3.6% แล้วก็ทำให้ skill ulti เราแรงขึ้นอีก 6% อันนี้คือสำหรับของ ขั้นแรกยังไม่อัพดาวแบบนี้อันนี้เหมาะกับตัวละครสาย damage สำหรับตัวละครแบกของแต่ละคนนะอย่างถ้าสมมติใครปั้นเบียคุยะแบกแล้วก็อัดอันนี้ให้เบียคุยะได้มันจะทำให้ skill damage แรงขึ้นหรือไม่ก็ ถ้าใครมีซุยฟงอยากให้มันแบบยิงแบบทีเดียวหายไปเลยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ไอเซนใช้ได้เคมปาจิใช้ได้พวกตัว damage ทั้งหลายที่เราปั้นเป็นตัวหลักสามารถใช้โซตรึงตานี้ได้ นี่นะสำหรับชิ้นแรก ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้แก้แค้นอันนี้จะเพิ่ม HP ให้กับคนใส่ 4,725 บวกกับ 3.6% แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มอัตราสะท้อน damage ให้กับแถวหน้าเรา 4.5% ต่อเนื่อง 2 รอบ อันนี้จะเหมาะกับสายแท้งที่ยืนข้างหน้า พอเข้าใจเนาะสายแท้งที่ยืนข้างหน้า เราจะปั้นตัวไหนเป็นสายแท้งยืนข้างหน้าเราก็ใส่ไปอย่างมายุริอย่างเงี้ยอย่างโคมามุระอย่างไรที่เป็นสายเต่าหรือสายโล่อะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ โยรุอิจิอย่างเงี้ยที่แบบ ulti เสร็จปุ๊บมันเพิ่มอัตราบล็อกให้ตัวเองแล้วก็มีแบบตีดูดเลือดอะไรเงี้ยที่เราใส่ด้านหน้านี่นะอันนี้เหมาะกับสำหรับสายแท้ง อันนี้คืออันที่ผมมีอยู่แต่ผมใส่ให้กับซันเยสึนะซึ่งผมให้มันอยู่ข้างหน้าเป็นตัวแท้งสำหรับทีมผม ต่อไป จะเป็นโซต่อสู้ทำร้ายอันนี้จะเพิ่มพลังโจมตี 450 อัตราคี 4.5% แล้วก็อัตรา damage อีก 4.95% อันนี้ก็เหมือนกับโซตึงตาแรกอันนี้จะเหมาะกับสาย damage สำหรับตัวแบกเราสำหรับตัวที่แบบ เป็น damage หมู่อันนี้น่าจะดีกว่าเพราะอัตราคีถ้าใส่กับตัว damage หมู่มันก็จะมีโอกาสออกเยอะกว่าเนาะเพราะมันจะเฉลี่ยแบบถ้าสมมติเราใส่ให้กับตัวที่แบบตีเดี่ยวมันก็จะตีแค่ตัวเดียวโอกาสคีมันก็จะแค่นั้นอ่ะถ้าโอกาสคี 5% ก็ตัวนั้นก็มีโอกาสคี 5% แต่ถ้าเราใส่ให้กับตัว ulti หมู่แต่ละตัวมันจะมีโอกาสโดน 5% 5% หมดมันก็โอกาสออกคีมันจะแรงกว่านะนี่สำหรับอันนี้ ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้จิตใจอันนี้จะเพิ่ม def เขาเรียกอะไรเพิ่ม def ได้พอเข้าใจเนาะเพิ่มพลังป้องกัน 450 อัตราบล็อก 4.5% แล้วก็อัตราลด damage อีก 4.95% อันนี้ก็เหมือนกับ อันที่2อ่ะไอโซที่เป็นสะท้อนเหมาะสำหรับสายแท้งพวกสายเต่าสายโล่ ประมาณนี้ที่จะแบบอยู่แนวหน้าให้แบบถึกๆหน่อยเพราะว่าอัตราบล็อกมันก็ค่อนข้างดีนะ มันจะลด damage ไปได้เยอะแล้วก็มีแบบอัตราลด damage อีกอันหนึ่งนี่อันนี้ก็ง่ายๆเลยอย่างนี้เลยเหมาะสำหรับสายแท้งที่ยืนข้างหน้า ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้คี อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตี 450 แต้มเพิ่มอัตราคี 6% แล้วก็ critical แรงขึ้นอีก 6% อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับพวกสายคีอย่างอุคิทาเกะอย่างเงี้ยที่แบบเมื่อมัน skill ติดคีเสร็จปุ๊บมันจะใช้ skill ได้ต่อหรือไม่ก็เป็นพวกสาย damage อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเป็นพวก ulti หมู่อย่างเงี้ยไอ้พวกตัวที่แบบเป็น skill damage หมู่สามารถใช้เป็นพวกอัตราคีอะไรพวกนี้ผมว่ามันน่าจะค่อนข้างคุ้มที่สุดละ สำหรับอันนี้นะก็จะเป็นพวก damage หมู่กับอุคิทาเกะพวกมายุริอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น ulti หมู่จะเป็นโซต่อสู้พวกสายคีสาย damage อันนี้ ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้กล้าหาญอันนี้เพิ่มพลังป้องกัน 450 อัตราบล็อก 6% แล้วก็ความแกร่งบล็อกอันนี้น่าจะเป็นแบบบล็อกเยอะขึ้นไปอีก 6% ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับตัวสายแท้งเหมือนกันสายแท้งที่แบบยืนหน้าหรือไม่ก็เป็นโยรุอิจิที่ ulti เสร็จปุ๊บมันจะเพิ่มบล็อกแถวหน้าใช่ไหมแล้วมันก็จะบวกบล็อกอะ skill อันนี้ไปอีกให้กับตัวมันเองนะเพราะฉะนั้นแถวหน้ามันจะถึกขึ้นค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าถ้าอย่างใครที่เล่นแบบไปเจอเป็นในหอคอยเป็นชั้นอย่างเงี้ย เวลาผมตีศัตรูแล้วติดบล็อกอะผมแทบจะกดออกเริ่มใหม่เลยนะ <laughs> เพื่อให้มันไม่ติดบล็อกเพราะติดบล็อกนี่คือ damage มันค่อนข้างหายไปเยอะเลยนะสำหรับอันนี้นะเป็นไว้สำหรับสายแท้งยืนหน้าเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้ทองหักอันนี้จะเพิ่ม Attack 225 แต้มเพิ่มป้องกัน 225 แต้มแล้วก็ Hit Effect 6% แต้ม กับความแกร่ง Effect 6% ให้กับตัวเองอันนี้จะเหมาะกับไอ้พวกตัวละครที่แบบมีติดสถานะนะอย่างมายูริอย่างเงี้ย มายูริถ้าอัพ skill เอ้ยไม่ใช่อัพ skill สิอัพอาวุธ เขาเรียกอะไรอะอัพอาวุธติดตัวของมันเองเป็น1ดาว มันจะเพิ่มสถานะอัมพาตด้วยมั้งที่ผมจำไม่ผิด มันจะมีโอกาสประมาณ 30% ติดสถานะอัมพาตไอตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 36%แล้วก็แบบ ถ้าไออันล่างอะผมไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่อันบนมันจะเป็น hit effect ถ้าอย่างซุยฟง ไม่ใช่ซุยฟงสิโยรุอิจิอาวุธเฉพาะอัพแล้วอย่างเงี้ยมัน เวลามันตีมันจะมีโอกาสติด stun ใช่ไหมอันนี้ก็จะไปเพิ่มอีก หรือไม่ก็เป็นมัตสึโมโตะที่ ulti หมู่ แล้วก็มีโอกาสใบ้กับทำให้ศัตรูติดโกลาหลอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไปเพิ่มให้อีก ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เท่าที่ผมจำได้สำหรับตัวที่มีเอฟเฟกต์ต่างๆไออันนี้ก็จะเหมาะกับ ตัวละครที่มีพวกเอฟเฟกต์ติดพิษ stun ใบ้ โกลาหลอะไรพวกเนี้ยไออันเนี้ยจะเหมาะมากเพราะมันจะเพิ่มโอกาสติดให้เราได้เยอะขึ้นนะ ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้มือเปื้อนเลือด อันนี้จะเพิ่ม Attack 450 บวก 3.6% แล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์เลือดไหลของตัวเองแรงขึ้น 22% 22.5%ไอสถานะเลือดไหลก็คือเมื่อจบการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ชุดคู่ต่อสู้ตีปกติมาปุ๊บมันก็จะโดนลดมันจะโดนลดเลือดไปอีก 22.5% ของ damage ตัวละครที่ทำให้มันติดเลือดไหล ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับตัวละครที่สร้างความเสียหายแล้วมันติดเลือดไหลอย่างพวก งิน ซันเงสึเบียคุยะเบียคุยะก็ตีน่าจะติดเลือดไหลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นั่นแหละตัวละครต่างๆเลยที่มีสถานะเลือดไหลมันทำให้มันแรงขึ้นนะอันนี้ ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้ระแวง อันนี้จะเพิ่มพลัง จะเพิ่มเลือด 4,725 บวกกับ 3.6%แล้วก็ทำให้ damage ที่ตัวเองได้รับลดลงอีก 5.4%อันนี้ก็ตามตัวเลยเหมาะสำหรับแท้งแบบแท้งจ๋าเลยเพิ่มเลือดกับอัตราลด damage สำหรับตัวละครสายเต่าหรือว่าสายโล่ที่ยืนอยู่ข้างหน้า หรือว่าตัวละครไหนก็แล้วแต่ที่เราปั้นแบบไม่ใช่ตัว damage อะยืนอยู่ข้างหน้าโซนี้ ถือว่าค่อนข้างดี มันจะทำให้ตัวละครแนวหลังเราค่อนข้างปลอดภัย เพราะว่าถ้ามันเจาะแนวหน้าไม่ได้ มันก็จะไม่ค่อยได้ตีแนวหลัง ถ้าไม่มี skill แบบเจาะแนวหลังตั้งหากนะ พูดคอแห้งหมดแล้ว ต่อไป จะเป็นโซต่อสู้มองกระจ่าง อันนี้จะเพิ่ม Attack 450 บวก 3.6% ให้กับตัวเอง แล้วก็มีโอกาส 24%มองข้ามพลังป้องกันคู่ต่อสู้ 60%ถ้าสมมุติคู่ต่อสู้มีเกราะ100,000เอาเป็นแบบตีกลมๆ คู่ต่อสู้มีเกราะ100,000มันมีโอกาส 24% ไม่สนเกราะคู่ต่อสู้ 60% ก็คือมันจะ เกราะคู่ต่อสู้เหมือนเกราะคู่ต่อสู้หายไป 60 เกราะมันจะเหลือแค่ 40% ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เท่าที่ผมอ่านเนี่ยผมว่ามันก็เหมาะกับไอ้พวกตัวละครโจมตีที่เป็น damage หมู่นะ เพราะว่าถ้าเรา ตีแค่ตัวเดียว ก็อย่างว่านะมันจะมีโอกาสแค่ตัวนั้นจะมีโอกาสแค่ 24%ที่แบบจะเจาะเกราะ แต่ถ้าเราใช้เป็น ตัวละคร damage หมู่อย่างเบคุยะ นั่นแหละอย่างตัวละครหลาย ๆ ตัวที่เป็น damage หมู่ มันก็จะมีแต่ละตัวจะมีโอกาส 24%ที่จะเจาะเกราะหมด ซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะ OP มากสำหรับตัวละครที่แบบ damage หมู่นะ อันนี้ ต่อไปจะเป็นโซฮิล โซต่อสู้เซน มันอ่านว่าเซนหรือเซนนะประมาณนั้น จะเพิ่ม Attack กับ Def อย่างละ 225 แล้วก็เพิ่มเลือดอีก 2,363 แต้ม แล้วก็เพิ่มผลฮิลอีก 6% ให้กับตัวละครเรา ตอนถ้าปัจจุบันนะ ก็น่าจะเหมาะกับอิโนเอะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นตัวละครฮิลตัวเดียวมั้งสำหรับตอนนี้นะ ถ้าในอนาคตก็ ตัวหัวหน้าหน่วยที่ฮิวอ่ะอุนาฮานะชื่ออะไรนะอุนุฮานะอุนาฮานะอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นตัวฮิวอ่ะที่เป็นตัวละครผู้หญิงเป็นหัวหน้าหน่วย หรือว่าตัวละครไหนก็แล้วแต่ที่มี skill heal อันนี้คือแบบ สุดมากมาเฉพาะทางเลยสำหรับสาย heal ตัวละครไหนมี skill heal ดีๆ อันนี้เลยสำหรับ โซต่อสู้เซน ต่อไปจะเป็นโซต่อสู้ร่างเศษเสี้ยว อันนี้จะเพิ่ม Attack 450 บวก 3.6 แต้มให้กับตัวเอง และหลังจากสร้าง damage แล้วมีโอกาส 15% ทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นอีก 15% เป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้น อ๋อทำให้ damage ที่เป้าหมายได้รับเพิ่มขึ้นอีก 15% ก็คือเป็น debuff ให้ เมื่อมันใช้ skill แล้วก็มีโอกาส 15% ทำให้ศัตรูนั้นติด debuff โดน damage แรงขึ้น 15% ต่อเนื่อง 2 รอบ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เหมาะสำหรับตัว damage หมู่เช่นกัน เพราะว่าถ้าเป็น damage เดี่ยวก็อย่างว่าเนาะตัวเดียวจะมีโอกาส 15%ถ้าเป็น damage หมู่ก็คือทุกตัวมีโอกาส 15% โดน damage แรงขึ้น 15% ต่อเนื่อง 2 รอบ สำหรับ damage หมู่ อันนี้โดน ซึ่งตัว damage เดี่ยวผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่ใช้ได้เลย damage เดี่ยวจะมีอันเนี้ยอะที่เพิ่ม Attack กับ damage Fury ต่อไป อัตราคีอัตรา damage อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับตัวหมู่มากกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับอันนี้นะ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ เดี๋ยวผมจะมาเรียงเป็น tier list สำหรับอันที่ดีที่สุดสำหรับในใจผมนะ ไม่ใช่ tier list ดีสุด อันที่ผมอยากได้ที่สุด ต้องบอกอย่างนี้ อันแรกก็คือนี่เลยโซตึงตา อันที่สองโซต่อสู้ทำร้าย อันที่สาม เดี๋ยวนะ ระหว่างคีกับอันนี้เหรอ เอาเป็นคี ผมให้มันเท่าๆกันแล้วกัน ระหว่างคีกับอันนี้นะสองอันหนึ่งอันนี้อันดับหนึ่งอันดับสองสองอันนี้อันดับสามต่อไปก็จะเป็น อันนี้กับอันนี้เหรอ เอาไปอย่างนี้ดีกว่า อันนี้กับอันนี้อันดับหนึ่งอันนี้ อันนี้ อันนี้คืออันดับสองที่ผมอยากได้ ต่อไปอันดับสามก็จะมีฮิลกับมีอันนี้ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งอะ เป็นสามระดับที่ผมอยากได้คือระดับละ2ชิ้นเนาะ ใครที่มีไอ้พวกเนี้ยก็คือถือว่าคุณโชคดีแล้ว เหมือนคุณเปิดตัวละครได้ตัวระดับ UR ตัวหนึ่งเลยอะ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่ว่าเราเปิดแล้วเราจะได้กันทุกคนเนาะ บางคน เล่นเป็นหลายเดือนเขาเปิดเขาก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่มีการันตีแล้วนะ นอกจากเราจะไปหาจากกิจกรรมอื่นๆ อีเวนต์อื่นๆ ซึ่งผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะที่ต้องไปหาจากอีเวนต์อื่นๆนะ ก็อย่างคลิปที่สุ่มไปอ่ะสุ่มไปตั้ง 6-7 พันนั่นก็ยังไม่ได้ ไม่รวมกับนอกรอบอีกนะ หลังจากสุ่มในคลิปเสร็จปุ๊บ ผมไปสุ่มนอกรอบอีกประมาณ 20 ครั้ง 10 หรือ 20 ครั้งอ่ะ ก็ไม่ได้อยู่ดีนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโซต่อสู้สีส้มนะ หรือถ้าใครได้เป็นโซต่อสู้สีม่วง เป็นเอฟเฟกต์มันก็จะ drop ลงมาหน่อยนึง แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้ถ้าเราอัพเต็ม 3 ดาวอะไรเงี้ย ก็ ใช้ถูๆไถๆไปรอสีส้ม ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ ไม่รู้นะว่าฟังกันจนจบหรือว่ากด skip ข้าม ไม่รู้ว่าได้ความรู้กันไปมากน้อยเท่าไหร่นะ ก็ก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างก็สามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะ playlist ไว้ทางขวาคลิปไว้ทางซ้ายแล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเอานะ หรือผมอาจจะเป็นรีวิวเป็นโทชิโร่อะไรก็ได้นะ แต่ว่า หรืออาจจะไม่เอาก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเก่ง อาจจะเป็นรวบในคลิปอื่นแทนแล้วกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ คลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ